สวัสดีครับแฟนบอลไทยทุกท่าน วันนี้นะครับ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับนำโดยมาซาทาดะอิชิอิ และสตาฟโค้ช ก็ได้ทำการปรับเวลาซ้อมของนักเตะทีมชาติไทย จากช่วงเวลาเย็น เดิมนะครับคือตอนเย็นเนี่ยมาซ้อมตอนกลางวัน คือซ้อมในเวลาประมาณ 14 นาฬิกาตามเวลาที่กาตาร์นะครับ เพราะว่าในแมตช์ต่อไปเนี่ย เราจะต้องพบกับอุซเบกิสถานในเวลา ตามเวลาในประเทศไทยคือ 18:30 น.ก็เป็นการแข่งเร็วขึ้นประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ ทำให้ทางโค้ชมาซาทาดะอิชิเนี่ย ได้ปรับเวลาตื่นนอนของนักเตะ และเวลารับประทานอาหารและเวลาซ้อมครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากนะครับโค้ชอิชิก็ให้ความสำคัญนะครับทุกรายละเอียด ในการที่จะทำการลงแข่งขัน กับทางทีม อุซเบกิสถาน แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นการเน้นนะครับเรื่องสภาพร่างกาย แล้วก็การฝึกซ้อมผู้รักษาประตู แล้วก็ลักษณะการเล่นเป็นกลุ่มนะฮะแท็กติกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3-4 คนในการ เพื่อที่จะซักซ้อมความเข้าใจ ในการจ่ายบอลแล้วก็ความเข้าใจในการ ทำเกมของกลุ่มนักเตะ ในแต่ละกลุ่ม ซึ่งมันมีความจำเป็นเพราะว่าจุดอ่อนของไทยคือนักเตะมีศักยภาพสูงมากนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเล่นแล้วเล่นใครเล่นมัน อย่างที่ผมเคยพูดว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราเหมือนเราไม่พยายามที่จะ หาพื้นที่ในการรับบอลจากเพื่อนที่จริงก็พยายามอยู่ครับแต่มันไม่ได้ซ้อมกันมา จุดอ่อนตรงนี้คือเรารวมตัวกันน้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเน้นเป็นกลุ่มนะครับในการ ทำเกมเนี่ยอิชิได้เน้นเป็นพิเศษ ก็มีเรื่องหนึ่งนะครับคือ เท่าที่เราเห็นนะครับการเล่นของทีมชาติไทย ในระหว่าง ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ 2-3 เกมที่ผ่านมาที่อิชิคุมเนี่ย เราจะเห็นว่า มันจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ แต่ ที่หนักแน่นที่สุดคือการคุมโซนตั้งรับที่เหนียวแน่นและมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการเข้าทำของเราเนี่ยมันจะไม่ซ้ำ และที่ แน่นอนครับแต่ละทีมก็มีจุดแข็งจุดอ่อนเหมือนต่างกัน ทางโค้ชมาซาทาดะอิชิและทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ย ได้ทำการ scout แล้วก็วางแผนทัวร์ในแต่ละแมตช์นะครับอย่างละเอียด แต่ว่าเราจะเจอใครเราใช้วิธีการเล่นอย่างไร แล้วก็ครั้งนี้นะครับที่เราจะเจอกับอุซเบกิสถานในวันมะรืนนี้คือวันที่ 30เนี่ยเวลา 18:30 น.เนี่ย ทางโค้ชอิชิของเราเนี่ย นะครับก็ได้บอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นพอสมควร แล้วก็ให้เพื่อจะเหมาะสมนะฮะในการเล่นกับอุซเบกิสถาน ซึ่งทีมชาติอุซเบกิสถานเนี่ย นะครับเป็นทีม ranking อันดับ 68 ของโลก ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ จากทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะที่เขาแข่งขันกันมาหลายๆแมตช์เราก็ไม่ได้ไปบวกกับลบเขา นะครับแต่อันดับโลกเขาเนี่ยก่อนจะแข่งขันมันอยู่ที่ 68 ซึ่งมันก็ห่างจากไทยถ้าเกิดมองตามภาพรวมนะครับ ก็เราก็อยู่ที่อันดับ 113 ก่อนแข่งเขาก็อยู่ที่อันดับ 68 ก็มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจอะไรนะครับที่ท่าทีของอุซเบกิสถาน ก็จะมีในลักษณะเดียวกันกับ ทีมโอมานหรือว่า คีร์กิสถานที่เจอเรามา แต่ละทีมก็ต่างมีความรู้สึกเห็นเราเป็นทีมที่ ranking ต่ำกว่า แล้วก็คิดว่านะครับจะสามารถเอาชนะ ทีมชาติไทยเราได้อย่างไม่ยากเย็นนัก โดยการทำประตูอย่างสวยงามแล้วก็จะชนะแบบ3แต้มทั้งนั้นนะครับ ที่เราผ่านมาเนี่ยทั้งชนะทั้งเสมอมาเนี่ย ไม่มีทีมไหนเลยครับที่คิดว่าจะ เห็นเราเป็นคู่แข่ง มันเป็นเรื่องแปลกเลยที่เราจะเจอกับอุซเบกิสถานวันที่ 16 เนี่ย ที่ คนแฟนบอลชาวอุซเบกิสถานนะครับรวมทั้งสื่อต่างๆของอุซเบกิสถานเนี่ย ต่างก็ได้พูดกันไปในเสียงเดียวกันว่า ฟุตบอลเราเนี่ย ไม่น่าจะสู้กับอุซเบกิสถานได้ เขาอยู่ที่อันดับ ถ้าเกิดทัวร์นาเมนต์นี้เขาอยู่ที่อันดับประมาณอันดับ 8 อันดับ 9 นะครับของเอเชียเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาอยู่อันดับสูง นะครับส่วนทีมชาติของเราเนี่ยมีคะแนน ranking ประมาณ 1,200 กว่าๆนะครับ ของเขาก็ 1,300 กว่าๆถ้าพูดกันตามตรงมันก็ห่างกันอยู่ประมาณ3ช่วงตัวเขาคิดอย่างนี้นะ ในการที่จะเก็บคะแนนเนี่ยแต่จริงๆแล้วนะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นครับเราก็รอเชียร์แล้วกันดีซะอีกนะครับที่เขามองเราแบบนี้นะครับก็ให้เขามองไปเพราะว่า ทางเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะบุคลิกของโค้ชอิชิอิ แล้วก็ความมุ่งมั่นของนักเตะไทยคือเราไม่พูดอะไรหรอกครับ เราทำให้ดีที่สุดแมตช์ต่อแมตช์นะครับแล้วก็ สิ่งที่ทางทีมชาติไทยเราเนี่ยปรารถนาที่สุดก็น่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ แล้วก็การทำระบบทีมของเราให้เข้าที่เข้าทาง นี่คือการ รีเช็คระบบของทีมชาติไทยทั้งหมดที่ผ่านมาว่ามันเกิดปัญหาอะไรมั่งนะครับโค้ช อิชินะครับได้ทำการบ้านเรื่องนี้แล้วก็เติมส่วนต่างๆที่มันบกพร่อง แล้วก็เขาค้นหานะครับจุดเด่นของ การเล่นในรูปแบบทีมชาติไทยโดยเขาทราบเรื่องศักยภาพของนักเตะดีเพราะว่าเขาคลุกคลีอยู่กับนักเตะทีมชาติไทยหลายคนนะครับแล้วก็อยู่ในเมืองไทยมาหลายปี ก็ทำทีมจนได้ ถ้วยบอล ลีกภายในของเราเนี่ย นะครับมันหลายถ้วยแล้วครับมันทำให้อิชิเนี่ยมีความคุ้นเคยกับนักเตะไทยเป็นอย่างดีแล้วอิชิพูดตลอดนะครับแม้กระทั่งเมื่อวานนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวญี่ปุ่นว่าทีมชาติไทยมีศักยภาพสูงมากทางด้านตัวผู้เล่น นะครับหรืออาจจะสูงกว่านักเตะญี่ปุ่นนะครับในบางตำแหน่งด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่าปัญหาของทีมชาติไทยคือการเล่นเป็นทีมหรือการความเข้าใจในการเล่นนะครับ มันก็เหมือนที่เรามองดูกันนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการส่งบอลรับบอล นะครับก็คือมันไม่เข้าใจกันในทีม แต่ ทางด้านเซนส์ไอเดียของนักเตะเนี่ยคืออยู่ในระดับสูงอยู่แล้วนะครับสามารถเล่นลูกที่ คู่แข่งคาดไม่ถึงแล้วก็ใช้ ศักยภาพในการเล่นเทคนิคในการเล่นเนี่ยที่สูงเทคนิคในการเล่นที่สูงครับ เพียงแต่ว่าเพื่อน คือความไม่เข้าใจในการเล่นนะครับในการมารวมทีมกันเนี่ย มันเกิดปัญหาตรงนี้อิชิเองก็แก้พอแก้แล้วก็จะเพิ่มแผนการเล่นลงไป มันคงต่อสู้กันสนุกแล้วครับในการเจออุซเบกิสถานในวันอังคารที่ถึงนี้ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมจะมาพูดโดยละเอียดกับเรื่องนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง แต่สำหรับวันนี้นะครับเวลา 18:30 น.เนี่ย เรามาติดตามนะครับดูเพื่อนบ้านของเรา ก็คือ ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับเป็นเพื่อนร่วมอาเซียนของเราซึ่ง เขาเข้ารอบกันมาแบบงงนะฮะ เข้ารอบกันมาแบบงงกลุ่มเรานี่แหละครับ ทำให้เขาได้เข้ารอบเขาก็ ดีใจนะครับจะขึ้นเครื่องอยู่แล้วนะครับจะถอดใจกลับบ้านนะครับ แต่ก็ได้เหมือนฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งเมื่อ โอมานไปเสมอกับ คีร์กิสถานทำให้ อินโดนีเซียเพื่อนบ้านของเราได้เข้ารอบ แล้วก็ครั้งนี้นะครับวันนี้เนี่ยเขาก็ตั้งใจพอสมควรนะครับโค้ชคิมแทยองเองก็คิดว่านะครับสิ่งที่ ได้ผ่านเข้ามาในรอบนี้มันเหมือนอะไรที่เปิดโอกาสให้อินโดนีเซียได้สร้างผลงานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการพบกับออสเตรเลียครับในเย็นนี้ ออสเตรเลียเป็นทีมอันดับ 25 ของโลกครับก็ถือว่าเป็นทีมที่อยู่ในอันดับสูงนะครับอยู่ในอันดับ top five ของเอเชียนะครับ เราการเจอครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะห่างทางด้าน ranking นะครับก็คืออินโดนีเซียมี ranking ต่ำกว่าไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ140กว่า นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะฮะขออภัยด้วยเพราะว่า ไม่รู้ว่าที่เขาแข่งมาเนี่ยมันขึ้นมาลงยังไงเพราะว่า ทางฟีฟ่ายังไม่ได้ประกาศนะครับอันดับ ranking คะแนน ranking ออกมานะครับ แล้วก็ทาง ออสเตรเลียเองเนี่ยเขา ranking อยู่ที่ 25 นะครับของโลกนะครับ ดังนั้นมันก็จึงเป็นอันดับ ranking ที่ค่อนข้างจะห่างกันมาก <laughs> 25 กับ 140 กว่าเนี่ย นะครับของอินโดนีเซียเนี่ยก็ห่างจากเขามากพอสมควรนะครับ ดังนั้นนะครับการพบกันในคืนนี้นะครับจึงเป็นการแข่งขันที่คาดเดาผลการแข่งขันได้ไม่ยาก แต่ อย่างไรก็ตามนะครับก็คิดว่าทาง เพื่อนบ้านของเรานะครับคืออินโดนีเซียเนี่ยอันดับ 146 ของโลกเนี่ย นะครับก็น่าจะมีโอกาส นะครับที่จะ สร้างเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเสมอกันในเวลาถ้าเขาสามารถยัน ออสเตรเลียได้เขาก็มีโอกาสได้โดนลูกโทษแหละครับ แต่ว่าเท่าที่ผมดูนะออสเตรเลียที่แข่งกับ อุซเบกิสถานในนัดล่าสุดเนี่ย การเล่นของออสเตรเลียเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่เขาธรรมดาครับเขาเป็น ลักษณะคน เป็นฝรั่งเป็นในคล้ายยุโรปเนี่ยจุดเด่นของเขาคือความเร็ว เหมือนฟุตบอลสมัยใหม่นี่แหละครับ การเล่นของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเล่นสวยงามแล้วก็แรงกระแทกแรงเบียดเขาดีและลูกกลางอากาศเขาก็ดีแล้วที่สำคัญคือ ออสเตรเลียมีการเล่นที่ค่อนข้างที่จะ มีรูปแบบการเล่นหลากหลาย นะครับไม่เหมือนกับอุซเบกิสถานนะครับอุซเบกิสถานก็จะเป็นลักษณะนิ่งและแข็งแกร่ง แต่ออสเตรเลียเนี่ยรูปแบบการเล่นเขาหลากหลายแต่รูปแบบแบบนี้แหละครับที่ทีมชาติไทยเราชอบคือถ้าเราจะแข่งกับฝรั่งเนี่ยขอเจอออสเตรเลีย มันเป็นอะไรที่เราชอบสู้กับออสเตรเลียแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอินโดนีเซียจะสามารถ สู้กับออสเตรเลียได้อย่างสนุกเหมือนกับเราหรือเปล่า เราก็ต้องรอดูอย่างนี้แหละครับเชียร์ทีมเพื่อนบ้านของเราก็คืออินโดนีเซียนะครับว่าเขาจะสามารถผ่านด่านนี้ได้หรือไม่นะครับหลังจากที่เขาโชคดีได้เข้ารอบมา ส่วนคู่ที่2นะครับเวลา 5 ทุ่มเนี่ย ทาจิกิสถานนะครับรองแชมป์กลุ่ม A ก็จะพบกับ UAE นะครับรองแชมป์กลุ่ม C นัดนี้นะครับก็สูสีนะฮะ UAE กับทาจิกิสถานแต่หลายๆสำนักก็ให้ UAE เป็นต่อก็ถือว่าเป็นคู่ที่สูสีคู่หนึ่ง นะครับแต่ว่าคู่แรกเนี่ยคิดว่าอินโดนีเซียเป็นรองออสเตรเลียเยอะครับ เราก็รอดูเพื่อนบ้านของเราก็แล้วกันว่าพวกเขาจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่หลังจากที่เขาเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายมาอย่างปาฏิหาริย์